กิจกรรมอยอน้อยทําให้สมาชิกชมรมเด็กนักเรียนได้เรียนรู้แล้วก็ได้พัฒนาตนเองตลอดเวลาในส่วนของคุณครูนะคะก็ได้นําองค์ความรู้ได้นําแนวคิดต่างๆจากสํงงานักงานคณะกรรมการอาหารและยานําไปบูรณาการในหลายกลุ่มสาระการเรียนรู้หลายวิชาเกิดกิจกรรมมากมายที่น่าทึ่งโดยเฉพาะกิจกรรมที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆค่ะ สุภารน์แสงเนตรนักเรียนชุมนุมออยน้อยโรงเรียนมารีวิทยากาบินบุรีค่ะซึ่งในชุมนุมของเรานะคะมีสื่อการเรียนการสอนอยู่มากมายเลยละคะ่ะเทคโนโลยีสารสนเทศที่จัดทำขึ้นในโรงเรียนเป็นสื่อที่ได้รับความนิยมสูงสุดในกลุ่มสมาชิกชมรมและเด็กนักเรียนในโรงเรียนประกอบกับบูรณาการสู่หลายสาขาวิชาทำให้กิจกรรมออยน้อยไซเบอร์ซิสเต็มทำหน้าที่เผยแพร่ข้อมูลและเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทรงพลังสื่อที่เราภูมิใจก็คือ ระบบสิ่งมค่ะก็จะเป็นระบบบริการข้อมูลระบบบริหารจัดก,การก,ก็จะมีสื่อมัลติมีเดียในการจัดการชุมนุมค่ะเด็กๆจะชอบเข้ามาในที่สื่อมัลติมีเดียค่ะเพราะว่าสื่อน,นี้จะเป็นตัวที่ดึงดูดความสนใจของเด็กๆค่ะสื่อนะคะมีความสำคัญมากที่สุดเลยล่ะค่ะในการที่จะให้น้องๆเนี่ยได้เข้าใจบทสรุปความคิดที่พวกเราเนี่ยจะสื่อให้กับน้องๆได้ทราบกันค่ะ